ไม่พอใจที่สายการบิน ไรอันแอร์ได้ประกาศให้คนต้องทดสอบภาษาโดยเฉพาะคนที่ต้องเดินทางมาจากแอฟริกาใต้ค่ะ สายการบินไรอันแอร์ของไอร์แลนด์ซึ่งเป็นสายการบินที่มีผู้โดยสารมากที่สุดของยุโรปกำหนดให้ผู้โดยสารที่ถือหนังสือเดินทางแอฟริกาใต้ซึ่งเดินทางจากส่วนอื่นๆของยุโรปเข้าอังกฤษต้องทำแบบทดสอบภาษาแอฟริกันซึ่งเป็นหนึ่งในภาษาท้องถิ่นที่ใช้ในแอฟริกาใต้เพื่อพิสูจน์สัญชาติก่อนเดินทางเข้าอังกฤษ โดยอ้างเหตุผลว่าเพื่อป้องกันการใช้หนังสือเดินทางปลอมของแอฟริกาใต้ที่กำลังแพร่แพร่หลายขณะที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่อังกฤษในแอฟริกาใต้ระบุว่าการทดสอบนี้ไม่ใช่ข้อกำหนดของรัฐบาลอังกฤษในการอนุญาตให้ชาวแอฟริกาใต้เข้าประเทศ ข้อบังคับนี้ก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากโดยผู้บริหารของสถาบันสอนภาษาแอฟริกันระบุว่าการที่สายการบินกำหนดให้ทดสอบภาษาแอฟริกันซึ่งเป็นภาษาถิ่นที่มีคนพูดภาษานี้เพียงร้อยละสิบสองของประชากร ห้าสิบแปด ล้านคนทั้งประเทศเป็นเรื่องไร้สาระในขณะที่ชาวแอฟริกาใต้บางคนมองว่าเป็นการเลือกปฏิบัติต่อคนที่ไม่ได้พูดภาษาดังกล่าวหลายสิบล้านคน สมาชิกองค์กรอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลหลายแห่งพร้อมใจกันสวมชุดประดาน้ำซึ่งมีนักดำน้ำจากอังกฤษเนเธอร์แลนด์เลบานอนฮังการีกรีซเข้าร่วมเป็นเวลาสองสัปดาห์ ดำดิ่งลงไปใต้ทะเลไอโอเนียนใกล้กับเกาะอิทากาในประเทศกรีซเพื่อทำภารกิจเก็บขยะทะเล น้ำหนักรวมของขยะที่เก็บได้คือ ยี่สิบสาม ตันครึ่ง ส่วนใหญ่มาจากกระชังปลาที่เลิกกิจการซึ่งรวมถึงซากแหและอวนชิ้นใหญ่และขยะประเภทอื่นๆทั้งยางรถยนต์ขวดพลาสติกที่ต่างเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำโดยข้อมูลจากองค์กร Healthy Seas ระบุว่าในแต่ละปีอุปกรณ์จับปลากลายเป็นขยะใต้น้ำมากถึง หกแสนสี่หมื่น ตัน